สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับสู่บ้านสวนเกวลินฟาร์มครับ วันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆนะครับมาอยู่ในคอกควายนะครับ ไม่ได้หายไปไหนนะครับไม่ได้ลงคลิปหลายวัน ยังอยู่ในคอกควายเหมือนเดิมนะครับ ตรวจเช็คประจำวันนะครับก่อนกลับบ้านนะครับผม ตรวจเช็คประจำวันก่อนกลับบ้าน ครับบรรยากาศตอนนี้นะครับในคอกก็ประมาณ2 ทุ่มกว่าๆนะครับผม นี่คือแม่ทองคูณนะครับสูง140นะครับ นี่คือลูกสาวนะครับ ที่เกิดที่นี่นะครับเป็นลูกของพ่อเพชรภูแพง อายุ1 ปี ส่วนนี้นะครับ คือลูกชายของโก้เมืองเพชรนะครับ เป็นลูกของโก้เมืองเพชร ออกมานะครับได้สีแม่นะครับไม่ได้สีพ่อนะครับ ส่วนนั่นนะครับเป็นลูกช้างอุดรนะครับที่เกิดจากแม่พันธุ์ ตัวนู้นนะครับสูง148นะครับนี่คือลูกช้างอุดรนะครับ นี่คือแม่ตาลนะครับแม่ตาลสูง142ส่วนตัวที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเป็นแม่พารวยนะครับ สูง148นี่คือลูกตัว ล่าสุดของเขานะครับ นี่คือลูกของเบิ้มพันล้านนะครับ ลูกของเบิ้มพันล้านกับแม่ สูง148นะครับผม ตัวนี้ก็ลูกช้างอุดรนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ลูกสาวช้างอุดรครับผมนี่กำลังนอนกำลังจะลุกขึ้นมา ครับลูกสาวช้างอุดรอีกตัวครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นลูกชุดแรกนะครับ ที่มาคลอดในฟาร์มของเรานะครับตัวแรกเลยนะครับ นี่คือน้องกำไลนะครับน้องกำไลเป็นลูกของ พ่อเม็ดเงินนะครับพ่อเม็ดเงินที่อยู่ที่โคราชนะครับ ต่อมานี่ครับเป็นหมายเลข2นะครับที่เกิดในฟาร์มของเรานะครับนี่คือลูกสาวช้างอุดรนะครับ อายุ2ปีเท่ากันนะครับผม ความสูงทะลุ140ไปแล้วนะครับ ส่วนนี้นะครับเป็นลูกของแม่ตาลตัวแรกนะครับติดแม่มา เตี้ยที่สุดในฟาร์มครับผม ตัวนี้สูง130น้องอายุ2ปี สูงกว่าแล้วนะครับสูงกว่าทุกตัวแล้วนะครับตอนนี้ ตัวนั้นนะครับเป็นลูกของพ่อใบหยก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมคงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ